สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ วันนี้พามาส่องดูรถพี่วุฒิสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ได้แต้มพื้นไว้นะคะทุกคน ตอนนี้พากันรุมรถช่างนกนะคะ ช่างก็ขัดขัด ตอนนี้ตาช่างก็เป็นหมีแพนด้าไปแล้วนะคะทุกคน รถตัวเองไม่ทำ รถตัวเองไม่ทำ มารับจ้างเป็นลูกน้อง ช่างนก
พอได้แก้พอได้ถอน
พอได้เกียร์พอได้ถอน ว่าให้ได้ตอบเขาดีล่ะ
ฮะ
เอาเงินมาแต่ใส่ฮะ
นั่นก็อยู่ในหันล่ะ
เอามาแต่ใส่ล่ะ
เจ้าของบ่เห็นเอง
เอามาแต่ใส่
เอามาใส่ก็อยู่ในกระเป๋าหั่นล่ะ
เขาคือบ่เห็น เอาแล้วเอาไปเสี่ยงไว้เห็นหยังในลิ้นชักนั่นน่ะ
โอ้ยของต้องเอาไว้มาขึ้นบ่ได้ยินเสียงเปิดลิ้นชักบ่
บ่
เอามันเมื่อคืนเอาผ้าผ้าแพร่ตัวไปตากไว้พอดีเขาเลยเอาไปหันเลยเพิ่งมาหล่อน้ำ
บ่แม่น ผิดตั่ว เมื่อวานเขาเปิด เอ้ย เมื่อวานก่อนเขาเปิดคือบ่เห็น
ที่ก็มีแบ่งอะไรแบ่งนึง
แล้วเอามาอ่ะแล้วมาแต่ไส
เอามันก็อยู่ในกระเป๋าหันเด้ล่ะ
เอามีแบงค์ห้าร้อยแล้วเป็นหยัง
ขอแม่ใส่มือมาพุ่น
แล้วแล้วแล้วเป็นหยัง เอาไปซื้อหยังคือได้แบงค์ร้อยมา
ที่เรา
ซื้อเหล้าอิหยังมันคือมีแบงค์ร้อยตั้งหกใบ แบงค์ห้าร้อยไปซื้อเหล้าแล้วคือได้แบงค์ร้อยมาหกใบ หือ
กินทันทีที่ทันควัน
ฮะ บอกมา
เขาเป็นคนมีตังค์นะ
เขาเป็นคนมีตังค์บ่ มีตังค์แรงบ่ มีตังค์หลายบ่ มีตังค์อีหลีบ่
สามร้อย สามร้อย
เว้าเว้าอีหลี
ร้อยดี
เว้าอีหลีมีตังค์บ่
อือ
จ่ายมาสองร้อยห้าสิบบาท จ่ายมาเลย มีเงินแล้วก็จ่ายมา
มันบ่ทันมีหั่นน่ะ
มันใช่บอกว่ามีเด้ไอ้วุฒิเบิ่งแหน่ คอเจ้าของแหม
เนี่ย
มันเป็นอัน
เป็นหยัง
ขาวขาวดำดำอยู่
ไสคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั่นน่ะ
มันขาวแต่หม้องที่ว่ามันพับเข้าไป <laughs> หม้องอื่นมันดำ
ข้างหลังอ่ะ
เนี่ยหม้องที่ว่ามันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นร่องจั่งซี้มันขาว เวลาเจ้าของหันข้างจั่งซี้แหม
มันเป็นเนื้อมันน้ำตัวนี้
อืม
หั่นน่ะ
เอาเงินมาแต่ไสบอกมา
โอ้ยตังเขานี่แหละก็อยู่ในกระเป๋า
อุ้ยตังเขานี่แหละเว้ยเฮ้ยสู้ดีอันหัด
แต่มันอยู่ในกระเป๋าเธอวางไหนซั่น
หัดหัดหัดเสี่ยงเสี่ยงเงินเอาไว้เด้อเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้นี่ คันเขาบ่เอาเสื้อผ้าไปเสี่ยงเอาไว้ก็สิบ่เห็นเดะนี่
หกร้อยมึง
มื้อน่ะเขา
มันอยู่ในเห็นช่องที่มันมีซิปไหม
เขามักไว้เงินในนั้นแหละแต่เขาบ่เคยเปิดเบิ่ง
ก็เขาเอาไว้ได้หันตลอดได้เหรอ
ก็เขาบ่รู้เนาะ
ก็บอกแล้ว
ถ้าเขาบ่เอาเสื้อผ้าไปเสี่ยงเอาไว้นี่ เขาก็บ่เห็นดอก
พนา
<laughs>
เอ้ย ไม่แค่หยังเกินไปหัวหน้า
ฮะ
พ่อได้แกพ่อได้หอธนา พ่อได้ซื้อเหล่าแต้งนะ
นั่น หัว หัว หัวมันสิแตก หัวมันสิแตกก่อนน่ะนะ
พ่อได้ไม่ซื้อเหล่าแต้งหรอ
อืม
เหล่าแต้งนะมันเป็นเหล่าธรรมดาเงี้ยเวลากินเนี่ยไม่ได้กินเหล่าธรรมดานะ
สารภาพมาเลย
กินเหล่าแต้งนะ
นิสัยบ่ดี แน่มีเอาไว้ไปเสี่ยงไว้ในลิ้นชักพร้อมเว้ย คิดว่าเขาบ่เห็นบ่
พี่ ต่อไปจะเก็บไว้ไหนอ่ะ เขาถึงไม่รู้ มันมีไหมตัวที่เราเก็บไว้แล้วเขาไม่รู้
จ่ายร้านค้าไว้เลยแบบไม่ต้องทอนเลย
จ่ายแล้วก็ลงบัญชี ไอเราไม่ได้เซ็นแต่เราจ่ายก่อนบ่
อืม
เวลาอยากกินก็หัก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 อย่างนี้บ่
เนี่ย
เออความคิดดีความคิดดีไหมหนา
ใจบ่ดี
ต้องต้องตรึงหัวเกียร์แล้ว
ฮะ
ให้ชนกตรึงหัวเกียร์ให้
โอ้ขอบคุณนะ
ไอ้พวกที่มันใส่ตังค์ได้นะบอก
อืม
เนี่ยเห็นไหมเราพูดอย่างนี้เขาก็รู้แล้วนี่
ไอ้ยา
ขนาด
สงสัยต้องเช็คหัวเกียร์รถก่อน
แขนซ้อนแขนดิ
โอ้ย ถือว่าเป็นความแบบโชคดีแรง เอาเสื้อผ้าไปเสี่ยง ได้พ้อเงินเสย มีคนเอาเงินไปเสี่ยงไว้ก่อน
แล้วก็พูดจักว่ามาเสียงเสือผาซื้อเสือผากันเนาะ
<laughs> บ่ได้ซื้อ
เมื่อเดี๋ยวมาจะเอาไปเสียงให้ยังอ่านขนาด
<laughs> บ่ เสื้อผ้ามันล้นตู้ก็เลยเอาไปไว้ในห้องซื
แม่น้องว่าหันมาเสีย่ง
อๆบ่ได้เสี่ยง เอาพับเสื้อผ้าเก็บซื่อๆก็เลยเห็นว่ากระเป๋าเงินวันก่อนมียี่สิบบาทมื้อนี้คือมีหกร้อยเนาะอืม
เอาตัวนี้ไปไหน ไปแล้วพี่ครับ
อันนี้หลังจากที่แบบเถียงกันที่อู่เสร็จนะคะทุกคน <laughs> เราก็จะมาใส่หัวหารนะ
ไอ้หยองเลยวะเฮ้ยหยอง หยองเอ้ย เตือนเตือนเตือน
อ่ะ พี่วุฒิเดินไปเรียกลูกตัวเอง
เอารถมาไป
ดูมันนอน <laughs> พี่วุฒิดูมันนอนดิเป็นตาสงสารแต่ว่า
หยอง หยอง เฮ้ย ลุก ไปกิน
<laughs>
เร็ว ลุก
ดูมันทำ
อ่ะทำไมวันนี้มันไม่ลุกวะ อ่ะหยอง ลุก มานี่
โกหกไม่เห็นจะยกมาให้เลย
เร็ว
มันมันว่าอย่างนี้แหละ
แน่อ่า เดี๋ยวยกมาให้ เว้ยไอ้หยองไอ้นี่หยองมันยังไม่ใช่นี่ไอ้นี่หยองไหม
ตัวที่พี่วุฒิขี่นะคะ
มาอันนี้มาจากไหนคะ
พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ไปนาเนาะ
น้อง นี่เอามาแล้วนี่
ก็เลยให้พี่วุฒิมาช่วยใส่หัวอาหาร
น้อง
รีบใส่รีบเสร็จ
มา
จะได้รีบไปช่วยช่างนกทำรถนะคะ
เร็วลุก สบายเกินไปแล้วมึงนอนขี้
พี่ทำไมมันไม่ลุกเหมือนที่พี่บอกอะหรือว่าหนูถ่ายคลิปแล้วมันไม่ลุกอะ
เออไม่รู้ว่าหนูถ่ายคลิปนั่นเลย
เออ หรือเปล่า
พี่เรียกมันสองวันแล้ว ทั้งเช้าทั้งเย็น พี่บอกน้องมันจะตื่นมันจะตื่นวันนี้หนูมาด้วยไง
ปกติพี่มาคนเดียวไง
อืมหนูหนูเดินไปฝั่งนู้นดูแล้วพี่จะเรียกมัน
ปกติอะ ตอนเช้าพี่วุฒิก็จะมากับแม่นะคะ ตอนเย็นนุ่นก็มากับแม่บ้างมากับพี่วุฒิบ้าง
น้องลุก เร็วเร็ว
มันไม่รู้
น้องลุกลุก
<laughs>
ลุก
ทำไมมันนอนวะวันนี้ไม่มีตัวไหนอยากกินเลยอะ
ดูท้องมันวะ เอาพี่ไปทำอะไรตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวขอตัวให้หัวอาหารวัวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่พี่วุฒิเสียเงินนุ่นนะคะ เดี๋ยวเราให้หัวอาหารก่อนนะคะทุกคน อันนี้นุ่นก็แบบเอาเสื้อผ้ามาพับเอาไว้เนาะ เพราะว่าแบบเสื้อผ้ามันล้นตู้เสื้อผ้านุ่นทั้งสองตู้แล้วอะ นุ่นก็เลยเอามาเก็บไว้ที่นี่นะคะนี้ นุ่นก็พับเก็บไว้นะคะ เป็นเสื้อที่แบบ พวกเอลอยอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใส่นะคะ บังเอิญวันนี้สั่งเสื้อผ้ามานะคะทุกคน ก่อนจะสั่งก็แบบบอกพี่วุฒิแล้วว่าจะสั่งนะ เออ พี่วุฒิก็ให้สั่ง นี่จ้ะ เอาเสื้อผ้ามาเก็บนะคะทุกคน ดันมาเจอกระเป๋าเงินพี่วุฒิ แต่ก็แบบ ไม่ได้เอะใจอะไรนะจ๊ะ พอทีนี้เออลองเปิดดูมีเงินไหมอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยว่าเอ้าวันก่อนเปิดดูมีอยู่หกสิบบาท แต่ทำไมวันนี้เปิดดู นับก่อนนับก่อนมีเท่าไหร่ อุ้ยน่าจะหลายบาทนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม มีสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย อ้าว เมื่อกี้บอกว่ามีแบงค์ห้าร้อย แบงค์เดียวเอาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ แต่ทำไมแบงค์ห้าร้อยมันกลายเป็นเจ็ดร้อยได้อะทุกคน แบบนี้ ต้องโดน ต้องโดน อืม แต่เราก็ไม่ได้อะไรนะคะทุกคน ส่วนนุ่นนุ่นก็แบบไม่ได้อะไรนะคะ แต่แบบพี่วุฒิอะ ชอบแบบ เสียเงินเอาไว้ในกระเป๋านะคะ นุ่นก็เห็นตลอดเลยทุกคน ไม่ใช่ว่านุ่นอะ เพิ่งจะเห็นรอบนี้รอบเดียวนะ เมื่อก่อนนุ่นก็เห็นแต่แบบก็ไม่ได้อะไรเนาะ เพราะว่าเขาทำงานเขาก็ต้องแบบมีเงินใช้ส่วนตัวของเขา เขาอาจจะแบบต้องแบบใช้จ่ายส่วนตัวของเขาเหมือนแบบมาอยู่ที่นี่เนาะ บางทีตอนเย็นอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบอยากซื้อเราซื้อเบียร์ให้ช่างนกกินอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็ไม่ได้อะไรนะแต่นี้ไปเปิดเจอไงก็เลยแบบเออเดี๋ยวลองทำคลิปแกล้งดีกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ลองทำคลิปแบบ เสี่ยงเงินไว้หรอเสี่ยงเงินไว้หรออะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> แต่แบบ เอ่อเวลานุ่นได้ถ่ายงานนะถ้าใครติดตาม TikTok ของนุ่นเนาะก็จะเห็นนุ่นอะถ่ายงานลงเออเป็นงานโฆษณาเครื่องดื่มบ้างแบบงานโฆษณานั่นนี่อะไรเงี้ยที่แบบมีรายได้นะคะ ได้มานุ่นก็แบ่งพี่วุฒิด้วยนะคะเหมือนแบบพี่วุฒิอยากได้ ไฟใส่รถอยากทำรถอะไรเงี้ยนุ่นก็ออกให้นะคะ อะไรกระจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็ช่วยออกนะคะถ้าเป็นงานที่ทำด้วยกันนุ่นก็ให้ด้วยนะคะ เหมือนทำ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็แบ่งให้แบบว่าเขาอยากได้อะไรก็ ซื้อให้แต่แบบไม่ได้ว่าซื้อให้ซะทุกอย่างจะซื้อเป็นบางอย่างที่จำเป็นเหมือนกับรถอย่างเงี้ยตอนนี้ทำรถอยู่นุ่นก็จะ ทุ่มไปที่รถมากกว่าเหมือนแบบ ถ้าเงินไม่พอที่ต้องซื้อนั่นซื้อนี่แบบของกระจุกกระจิกเติมลมเติมแก๊สอะไรเงี้ยนุ่นก็จะออกให้นะคะ ในเมื่อเรา ถ่ายด้วยกันทำด้วยกันนะคะถ่ายด้วยกัน โฆษณาด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะได้เงินมาก็ ใช้ด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน